โลโก้เนี่ยทำไมต้องเป็นเสือชีต้าครับอ่ะติดต่อบ้างนั่งรออยู่นานแล้ว
เสือชีต้าใช่ไหมครับ
ครับ
คือตอนแรกกำลังคิดกันอยู่เอ๊ะจะเอาอะไรเป็นมัสคอตดี
เออก็มีแพนด้าช่วงเนี้ยหลินปิงอ่ะ
ก็คิดอยู่ครับแต่ว่า
ฮะ
มันไม่เร็วอ่ะมันไม่มีพลังที่แบบว่า
อ๋อเกลือนะ
อายุอย่างเราทอร์นาโดอย่างเรามันต้องมีพลัง
แต่ พลัง
ความรวดเร็วรุนแรง
นั่นคือ
เสือชีต้า
โอ้โห
เร็ววิ่งเร็วที่สุดในโลกเลยนะ
สุดๆไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดา ทีมอื่นนี่เครียดกันเลยนะเจอทอร์นาโดของพวกผม
ครับ โอ้โหสุดยอด
ลำบากใจเลยนะ
ราคาคูณเยอะเหลือเกินนะครับเอางี้เก็บเสียงไว้ก่อนเพราะว่าจะมาถึงทีมต่อไปของทีม นี้ โวเคโนทีมนะฮะ พระแพรครับขอเชิญได้ไหมว่าบรรดาแบบสมาชิกในทีมมีใครบ้าง
ก็จะมีพระแพงค่ะกับฟิวแล้วก็ตีนะคะเราสองคนแล้วก็จะมี
ครับ
G2G ก็จะมีพี่ซาร่าพี่ลูน่านะคะมีพี่มิ้นมีพี่แอปเปิลเชอรี่นะคะแล้วก็พี่เปรี้ยวแล้วก็พี่ลูกตาลสองนะคะแล้วก็มีวันทูทีโซก็มีแต่มีรอน
ครับ โอ้โห เอามาแล้วปรบมือหน่อย
มาแล้วธรรมดาอันนี้ G2G ของเรานะคะ
ซาร่าเยอะมาก
เหลืออีกสามสี่หนุ่มนะคะเป็นวันทูทีโซ
ครับ สุดยอดสุดยอด
แล้วก็มี แท็บนะคะมีรอนมีลูกว่านแล้วก็มีพี่จิวนะคะ
โอ้โห สุดยอดสุดยอด
ยังขาดอีกหนึ่งสาว
โอ้ ใช่
ตอนนี้อยู่ที่อเมริกาค่ะ
โอ้โหใครฮะ
พี่ซานีนะคะอยู่กับเราด้วย
ซานิ
ใช่
อยู่ทีมนี้ด้วย
ค่ะ อยู่ทีมนี้ด้วยค่ะ
อุ๊ยตายแล้วโดนใจเหลือเกินแอบเห็นเสื้อทีมเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวคงได้แจกแจงกันนะฮะว่าน้องๆแฟนคลับอะไรครับ
นี่ดูความฟิตของทีมผมก็อ่านเลยขอเสียงซาร่าหน่อยครับซาร่าครับ
ซาร่าซาร่า ไม่ใช่ปานธนพรไม่ใช่ปาปานโอ้โหมาซะแบบเจ้าอื่นๆเลยนะฮะเอาละ
ยังขาดอีกหนึ่งหนุ่มค่ะยังพูดไม่จบ
ยังมีอีกเหรอ
มี อีกคนนึงค่ะมิวสิกค่ะมิวสิกนะคะอยู่ที่นี่ด้วย
ใครฮะ แล้วไปไหนวันนี้มิวสิก
วันนี้ติดภารกิจค่ะ
ติดภารกิจนะฮะก็เรียกว่าวันที่19เจอแน่
เจอพวกเราครบทีมเดือดร้อนแน่นอน
ๆครับผม ถามชื่อเลยก่อนถามทีมแรกนะครับว่า ชื่อของทีมครับนั่นคืออะไรนะ
Volcano ครับผม
ทำไมถึงชื่อนี้ล่ะครับ
คือที่มาของทีมเราเนี่ยคือความร้อนแรงสุดๆ ร้อนแรงมากๆ คือไม่ว่าทีมของเราเนี่ยเต็มเปี่ยมไปด้วยหนุ่มหล่อและสาวที่สวยมากๆหุ่นดีสุดๆ ร้องเพลงเจ๋งมากๆ ไม่ว่าจะทุกแนวแนวไหนก็ตามพวกเราเป็นตัวแทนความร้อนแรง
ร้อนแรงประมาณว่าแอบไปดูคิวงานบอกว่าระหว่างที่ทีมเนี่ยเล่นคอนเสิร์ตก็จะเผาเวทีด้วย
ถูกต้องที่มาของซาติก้าคือพวกเราเนี่ยแหละฮะ
โอ้โห จะบ้าเหรอ
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่เอาแล้วไง
คือความร้อนแรงครับผมแล้วก็สัญลักษณ์ของทีมเราเนี่ยไม่ธรรมดา
ครับ ครับ
คนอื่นเป็นสัตว์ธรรมดาของเรามาจากตำนานเราคือนกฟีนิกซ์ใช่
นกฟีนิกซ์
ใช่ครับผม
นกฟินิกซ์นะฮะมองไปมองมาเหมือนไก่ย่างห้าดาวไม่รู้เลย
คือ
เดี๋ยว
ครับผม
เขาเปิดมาขนาดนี้เราจะยอมเขาไหม
พี่ตีลุยเลยฮะ
ยังไงนกฟีนิกซ์เนี่ย
เราเหมือนไก่แล้วนี่อะไรครับ นี่อะไร
ยังไม่บอกยังไม่บอก
นี่อะไรครับ
ยัง
ผมว่ามองผ่านๆเหมือนลูกหมาสีขาวๆอ่ะ
ยังไงอ่ะลูกหมาสีขาว
ลูกหมาสีขาว
โอ้ นี่เดี๋ยวพี่อธิบายให้เขาบอกหมาออฟนี่
เฮ้ยไม่ใช่อันนั้นแมว
ไปเอาไม่ใช่เหรอ
โอ้ยไม่พูดผมนะเลยพี่
พี่เราจะไม่ใช้กำลังจะไม่ใช้กำลัง ทีมเราใจเย็น
นั่นแหละครับผมก็คือ
อ่ะ
ตัวแทนคือนกฟีนิกซ์เนี่ยมันมีที่มาเหมือนกันก็คือนกฟีนิกซ์เนี่ยมันเป็นนกที่ไม่มีวันตาย
ใช่แล้ว
ครับผมก็คือพวกเราเนี่ยจะชนะไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่มีวันแพ้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
โอ้โห
ใช่แล้ว
มันบัฟไปเรื่อยๆนะทีแรกก็โอเคระดับนึงอันนี้ก็บัฟเพิ่มเติม
นี่ครับไม่อะไรมากดูแค่ใกล้ๆแค่นี้ตัวก็ขาวซีดแล้วครับเป็นไงครับ
ครับ หัว
และอนาคตจะเป็นยังไงล่ะครับเนี่ย
โอ้โห
เห็นไหม
เห็น
ใช่แล้ว
นะจ๊ะ
ธรรมดามาก
ครับนี่คือที่มานะฮะของชื่อทีมนะฮะแล้วก็ชื่อในเรื่องของโลโก้ด้วย
ๆใช่ครับ
มาถึงทีมหมาทีมหมีครับผม ที่ชื่อว่า Sub Zero United ยังไงว่ามาชื่อแล้วก็โลโก้ แล้วก็แฟนคนปัจจุบันแล้วก็เพลงที่
อ๋อ เยอะไป
เยอะไป
ทีมเราเนี่ยนะครับ
อ๋อโอเค
ยังครับ นี่ให้พูดไหม ทีมเราเนี่ยครับชื่อว่าทีม Sub Zero United Sub
Sub Zero ไม่มี
Zero
sub เหรอ Sub Zero ก็ศูนย์ดิ
Sub Zero ไงเดี๋ยวมันจะมีที่มาคือเราต้องใจเย็นเวลาพูดเพราะว่าทีมเราเนี่ยจะไม่ใช้กำลังนะฮะเราจะเป็นทีมที่ใจเย็นนะฮะพูดด้วยกันด้วยเหตุผลนะฮะจะมาพูดว่าต่อว่าคนอื่นไม่มีมีแต่ชมทั้งนั้น
ก็วัยรุ่น
ไม่มีเลยล่ะเมื่อกี้ไม่มีเลยล่ะ
ไม่มี
ครับผม
มีกัดได้กัดเพราะรักอะไรอย่างเงี้ยทีมเราขอแนะนำสมาชิกทีมก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่ออฟจะไม่ได้พูดนะฮะมาพี่ออฟ
มาสิ มาไหม
AF2 ไปครับ
AF2 นะครับก็จะมี บอย AF2 ครับ
YF2 ครับไปครับ
มาไหมมาไหม
ไม่มาครับ
รับงานนอกตลอดบอย F2 รับงานนอกตลอด
พี่บอลไม่มาพี่บอลไม่มา ตอนนี้
ไม่มาจริงแล้ว
พักฟื้นร่างกายแป๊บหนึ่งพักฟื้นร่างกายก่อน
ไม่เนี่ย เออ
ไขข้อไม่ค่อยดีช่วงนี้
แล้วก็ AF2 นะครับก็มีความเป็นออฟ AF2 ครับ
ครับใครครับ
แล้วก็ ทีมที่
ไอ้ยังไงเนี่ยยังไงครับ
AF3 นะครับก็
ไม่พอเลยไม่พอเลย
จะมีพี่โด่งครับ
โดครับ F3 มีพี่โดคนเดียวนะครับ
แล้วมี
F4 ก็จะมี
F4 ครับ
ต้นฝ้ายนะครับ โจ พี่โจนะครับแล้วก็แจ็คต้นฝ้ายโจแจ็ค
เอามาไหมมาไหมขอดูหน้าหน่อยแจ๊
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
มา
มาหรอ
AF5 AF5 ใครครับ
F5 นะครับจะมีอยู่
เฮ้ยหัวหน้าทีมเอง
ขอดูหน่อย
ปั๊มโบพิงเก่งกรีน
ปั๊มโบลิงเอ็นกรีนครับ
ปั๊มโบพิงเก่งกรีน
F6
ปั๊ม กินไปไหนกินไปไหน
F6 F6 มีพี่กริดกับแทบบี้นะครับ
ฮะ เอาอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้แล้วก็ F6 ก็กิจแคปปี้นะครับสังเกตว่าทีมเรานี่แบบว่าครบสมาชิกครบเครื่องเลยไม่ว่าจะเป็นของฝ่ายป๊อปนะฮะก็จะเป็นเคป๊อปเนี่ยของพี่โดพี่โจ้เนี่ยแนวเต้นมากๆ
ครับ ครับ อ๋อนี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
แล้วรวมฮะ
เอาพี่เคป๊อปด้วยป่ะ
อันนี้เป็น จะผสมผสาน
แขวนครับแขวน
มีลูกทุ่งมีกลิ่นอายลูกทุ่ง
จับฉ่ายอะไรได้
มีกลิ่นโคนจากวายปนมานะฮะ พูดมาดูดีไม่ดีนะอันนี้ก็จะเป็นแนวผสมผสานกันนะครับแล้วก็ซับซีโร่ที่ช่วยพูดหน่อยเลย
ทำงานพี่เหรอ
เข้ามาจัด
เออาแน่นอนตลอด
Sub Zero นะครับที่มาของ
ตรงไหนอะเนี่ย สัญลักษณ์ของเราคืออะไร
สัญลักษณ์ของกลุ่มเราเนี่ยเราเลือกที่จะแบบ
เดินตรงมาอีกมันจะมีลานกว้างๆ
เป็นกลุ่มยัง
ขึ้นมาชั้นบนน่ะที่มันมีน้ำพุใช่ป่ะ
เป็นกลุ่มที่มีจิตใจที่เยือกเย็น
พอน้ำพุแล้วก็ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง
แล้วก็ดุร้ายเพราะฉะนั้นเรา
จริงๆแล้วตามสมัยเนี้ยเวลาคนเราเนี่ย
แล้วตัวเองก็ต้องขึ้นมาหาเขาอีกชั้นหนึ่ง
ครับมีที่มีพวกภู
หรือจะยืนดูข้างล่างก็ได้เดี๋ยวค่อยเจอกัน
อ๋อภูซึ่งถ้าภูแล้วจริงเนี่ยมันจะต้องอากาศหนาวฮะมันก็เป็นที่มาของหมีควาย
เพราะมุมเขามันไกล ก็พอสมควร ได้แล้ว
เฮ้ยหมีขาว
มาเลยรีบมา
หมีขาวนะ
อยู่คนเดียว
ไม่ใช่ ตอนนี้เรามาแรงหมีแพนด้าต้องให้ออนไลน์ด้วย 24 ชั่วโมง
ขาไม่ได้มาเขาปิดตลาดนี่เขาปิด 4 โมงครึ่งเขาไม่
ดูเหมือนกันช่อง 18
แค่นี้ก็ดูไม่ออกแล้วครับ
สะดวก
ก็เลยเป็นที่มาของทีมเรานะ
เนื่องจากว่าสัญลักษณ์ ของทีมเราเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีความดุร้าย
ดุร้าย
ห้าวหาญที่สุดในขั้วโลกเหนือครับ
ไปยังไง
นั่นก็คือแมวน้ำ
หมีขาว
หมีขาว
งงหมดแล้วว่านี่ตัวอะไรหมีขาวนะครับ
เสร็จเมื่อไหร่
นะครับ
บอกหนูด้วย
นี่คนอื่นก็ใช้เวลา2 นาที2 นาทีแต่ทีมนี้มันนานนะ ซื้อสื่อนานมาก
ใจเย็นจริงๆว่ะพูดถึงมันหัวหน้าทีมไม่มาไงลูกทีมเลยแกว่งพี่บอยวันนี้ไม่มานะครับ
ขอตะบอยเหรอใช่ไหม
พี่บอย
เฮ้ยสองบอกเลยบอยเนี่ยหนีงานตลอดงานบริษัทที่แบบไม่ได้ตังค์ไม่มา
เราเรื่องจริงมาพูดเล่น
มันอดีตมันอยู่
อันนี้
วันก่อนมันโทรมาพี่ไม่ตายเหรอถามดูสิอารมณ์เสียอยู่ทำงาน คนมาได้สัมภาษณ์ก่อนเดี๋ยวมีการเคลียร์บนเวทีด้วย
นี่ครับทีมผมครับทีมผม
จบยังจบยังจบยังจบแล้วนะโอเคนะนี่คือทีมสามโลมา
จบแล้ว
มาถึงทีมสุดท้ายนะครับนั่นคือ Earthquake Gang พัชชาว่ามาเลย
ให้คนที่หน้าตาดีที่สุดพูดดีกว่า
สวัสดีครับชื่อเอิร์ธเวย์นะครับ ว่ามาสิ
อ้าวคือทีมของพวกเราเนี่ยคือว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยมันกันมาก
ถูก
อยากให้ทั้งเต้น ทั้งเชียร์
แล้วก็เล่นเกมแบบสุดฤทธิ์สุดเดช
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเต้นอยู่3 คนเหรอลูกทีมนะลูกทีม
ลูกทีมเยอะอยู่พี่
อยากเห็นลูกทีม
กำลังพูดความหมายของชื่อทีมอยู่พี่ใจเย็นๆพี่
ขอเกริ่นก่อนได้ไหมครับพี่
นิดนึงนิดนึงขอผมนิดนึงนี่ครึ่งชั่วโมงแล้วทีมนี้นะฮะอ่ะต่อ
ครับผมก็คือว่าความมันของเราเนี่ยจะทำให้แผ่นดินโลกเนี่ยสั่นไหวเลย
แผ่นดินสถานเพดานสะเทือน
ถูกต้องครับ
ว่างั้นไปความมันจะทะลุทะลวงพวกคุณระวังจะไม่มีแผ่นดินยืนอยู่เพราะพวกผมอ่ะ
Yes ครับ
มัดของผมคือ
อ๋อแสดงว่า ทีมนี้หนักแผ่นดินใช่ไหม ทีมนี้แผ่นดินอยู่เนี่ย
อ้าวพี่
แผ่นดินนะ
พี่ครับ
เข้าใจเลย
โอ้โห พี่เด็กมันเพิ่งออกมาใจร้อนนะพี่
อ๋อใช่ช่วยขยายความไงเมื่อกี้บอกเลยเรื่องเป็นหมาขาวไง
หมีขาว
เอาหมี